นะครับสำหรับช่วงนี้นะเรามีรางวัลน้ำใจจากพ่อกับน้องช้างนะครับขอเรียนเชิญได้เลย
สวัสดีครับ สมชายมารี เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับ เช้านี้นะครับมาแบบเละเทะเลยครับผม
สามารถลงมาสัมผัสนะครับถ่ายรูปคู่ได้
เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับก็ทำให้น้ำนะครับมันไหล
ใส่ได้เลย
เข้ามาในลานแสดงนะครับทำให้ลานแสดงของเราท่วมหมดเลยครับ
เป็นรางวัลน้ำใจจากพ่อกับน้องก็นะครับเชิญได้เลยนะครับอยู่ที่สามเราครับได้จำหน่ายมาละยี่สิบบาท
ท่วมหมดเลยครับผม นี่ตอนเช้าเรามาแต่เช้าเลยครับมาช่วง หกโมงครึ่งนะครับ มาช่วยกันสูบน้ำออกนะฮะก็ได้แค่นี้นะครับ
มาละยี่สิบบาท
สูบน้ำออกเอา submerse นะครับ มาดูดน้ำออกนะครับ
เป็นพิเศษ
แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณ
อยากให้นะครับผมช้างนะครับอยากให้นักที่ช้างนะครับแล้วก็นะครับหยิบยื่นใส่หัวช้างก็ได้นะครับตามอัธยาศัย
อัฒจันทร์นะครับ อัฒจันทร์ก็ น้ำขังหมดเลยครับผม ก็พอได้ฮะพอได้แต่อาจจะเละหน่อยนะครับ เละหน่อย นี่บรรดานักแสดงครับผม
อะไรน้องยอดทองมาใช้เวลาได้ตอนนี้ครับโอ้โหเห็นดีเห็นโคนไม่ได้ครับผม
อ้าว อ้าวซะแล้ว
จัดเต็มเลยนะครับวันนี้นะครับมอบให้กับนะครับนักแสดงนะครับทุกชิ้นเลย
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น อย่าเป่ามานะ อย่าเป่ามานะ
เพื่อนขอรับรางวัลอยู่น้องยอดทองเราไม่สนใจแน่ครับผม
สอนทอง
ดีเจ๊นะครับนะเจ๊แบบนี้ชอบครับผมชอบ
เอาแล้ว โอ้
เอาเลยเอาเลยน้องยอดทอง
ชอบอยู่แล้วเอานักแสดงของเรา ฉากการแสดงใหม่ครับฉากช้างเล่นโคลนครับโอ้ เอาแล้วเพื่อนเขารับของรางวัลตัวเองเล่นโคลนนะ
โอ้ ช้างเล่นโคลนนะครับช้างใหม่ครับผม
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจกเชือกนึงนะครับผม
ดูเพื่อนๆครับ ดูเพื่อนๆเขารับอาหารรับของรางวัล
เพื่อนรถมีมารับรางวัลมาถ่ายรูปเลยไม่สนใจ
ครับกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยแต่ น้องยอดทองบอกว่าไม่สนใจผมอยากจะเล่นโคลนนะ <laughs> ไม่ห่วงรอครับวันนี้ ไม่ห่วงรอนะครับ ไม่ห่วงรอเลย เล่นโคลนอย่างอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราไปส่องตูดนักแสดงครับผม ตูดนักแสดง ก้นสวยๆครับก้นสวยๆของทีมงานนักแสดง ก้นงามๆก้นสวยๆ บรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้านะครับเก็บภาพมาฝากฝากแม่แม่ เอฟ ซี ครับฝากฝาก
เยอะทีเดียวเลย
นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่รับชม คลิปนี้นะครับเก็บภาพมาฝากนะครับผม เฮียหมูครับมาแล้ว
นะครับพอประมาณกันแล้วกันนะครับนักแสดงนะครับเดี๋ยวพักหลังฉากก่อนแล้วกันนอนนะครับสำหรับงานชมที่ต่อไปนะครับตอนนี้ก็ที่เราเรียนเรียบร้อย
น้องกะละมังครับน้องกะละมังขาดไม่ได้คือกะละมังไปแล้วนะ
ก่อนนะครับผม
อ๋อ เออเออเออ เละหมดเลย
ก็รอนะครับน้องยอดทอง
แล้วทองเขาเสร็จหรือยังไม่ยอม
อยู่ที่โบเลยแน่นอนครับ นะครับ
ชุดแจงครับ เท่าไหร่สิบเท่าไหร่
ใจเย็นครับนักแสดงยังไม่เจอยังไม่เห็นนะครับผมเดี๋ยวมาใจเย็นครับผม
ก็มันเละก็มันเละครับเละหมดเลย
อ่าสำหรับการโชว์ที่ต่อไปนะครับอุปกรณ์พร้อม สำหรับการโชว์ที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้นะครับน้องช้างครับออกมาโชว์ความสามารถด้านความแม่นยำนะครับในการปาเป้าปาลูกโป่งนั่นเองนะครับมาดูที่ว่าวันนี้มือเป้าของเราจะแม่นยำได้ขนาดไหน
ไหนก็ปลาลูกโป่ง ท่ามกลางสนามที่เฉอะแฉะครับแต่ช้างของเราก็ไม่หวั่นนะครับนักแสดงของเราก็ทำตามหน้าที่ตามปกตินะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องทองคำด้วยนะครับ มือเป้าของศูนย์อีสานครับประจำวันนี้มาดูว่าน้องทองคำจะปาลูกโป่งแตกหรือเปล่าพร้อมแล้วเชิญเลยครับน้องทองคำจัดมาครับลูกแรกรอ
ทองคำครับ เละเทะหมดเลยเลอะเทอะเละเทะ โอ้โห
ดอกแรกข้ามไปครับตัวยังไม่แตก
โอ้โห บอพลอยครับบอพลอยวันนี้มาเต็มคาบาเล่นะฮะ
ดอกนะครับแตก แตกไปแล้วครับผมสองลูกครับผม
คนนก กระจอกเทศเต็มหัวหมดเลย
เป็นหนึ่งครับน้องทองคำหนึ่งสองสามเรียบร้อยโอ้โหยังไม่แตกเรียบร้อยแต่ยังไม่แตกครับผม
อ่า
หนึ่งสองสาม ยัง สภาพอากาศไม่พอสภาพพื้นที่ไม่พอหรือเปล่าน้องทองคำ เดี๋ยวคุณลูกก็ลงแตกไปสามลูกแล้ว
เยี่ยม
ลูกที่สี่มายังไงก็ยังไม่แตก
ระวังด้วยนะครับระวังด้วยครับผม
ลูกที่สี่
ระวังเด็กหลุดนะครับ
โอ้โหยังไม่โดนครับผม
อ่า
ลูกรองครับ
อย่าวิ่งตามช้างลูกเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช้างมาลูกเดี๋ยวพี่ช้างมาโคลนลื่นนะฮะลื่นด้วยลื่น
ลูกโป่งก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับเดี๋ยวรอนะครับรอที่น้องทองคำอีกครั้งก็แล้วกันนอนนะครับมาดูซิว่าครั้งที่สองของน้องทองคำนะครับกับลูกโป่งที่เหลือห้าลูก จะแตกอีกหรือเปล่า ขอขอกำลังใจจากน้องเที่ยวด้วยกันแล้วกันนะครับ
หลังฉาก โดบเพิ่มพลังครับเติมพลัง พอควานช้างนักแสดงเติมพลังครับ
หนึ่งสองสามโอ้โห เดี๋ยวต่อไปครับมายังไงไปเรื่อยๆ ไปแล้ว
นี่ครับบรรยากาศหลังฉากด้วยนะครับผม
จะแตกหรือเปล่า
แต่ข้างในลานแสดงเนี่ยเละเทะครับเรียบร้อย
ยังครับยัง
ดูควานช้างต้องถอดรองเท้าลงสนามนะครับผม ทองคำก็ยังเรื่อยๆครับ
อีกห้า
ดูสภาพสนามครับ
นะครับน้องทองใจเย็นครับหนึ่งสอง
ก็ส่งกำลังใจนะครับให้กับ ทีมงานนักแสดงของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกลมจะแรงอากาศจะร้อนนะครับแต่เราก็
เริ่มลูก
ครับปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะครับผม
สาม
เพื่อนักท่องเที่ยวนะครับมีความสุขนะครับเราก็ จัดให้นะครับผมก็มีเวลาครับมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมนะครับมานะครับมาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องช้างนักแสดงของเราด้วยนะครับเรียบร้อยเลยครับโอ้
ประทับใจมากๆเลยนะครับลูกโป่งเลยลูกโป่งลูกโป่งเหลือสองลูกครับผม
ยอดยอด โอ้นักแสดงนี่
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมช่วงนี้
ปรบมือเกลียวกราวเลยครับ
แตกหมดนะครับแบบไม่เหลือแบบไม่มีเยื่อใยให้เลย ได้แล้วก็เรามาตั้งใจตามอัธยาศัยได้เลยนะครับประทับใจนะครับก็อยากจะมาไปที่สถานก็อยู่ที่โรง
อ่ะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมให้เห็นถึงบรรยากาศในช่วงเช้านะครับกับ สนามที่เฉอะแฉะ
ในภาพลูกความเป็นกระดูก
นะครับ นะฮะก็
เรา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนักแสดงของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องช้างนักแสดงของเราด้วยนะครับผม
เราพร้อม ใจเราพร้อม
วันนี้โอ้ เลอะเทอะเละเทะหมดเลยครับนี่ฮะบรรยากาศครับ นะนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับพายุเข้าด้วยนะครับก็ ต้องไปตามธรรมชาตินะครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับผมครับ
โอเคครับสำหรับรายการเชิญต่อไปนะครับอุปกรณ์พร้อมนะครับ
ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคร
ที่เราจะเดี๋ยวัให้น้องช้างนะครับได้ออกมาโชว์ความสามารถด้านศิลปะนะครับด้วยการวาดภาพนะครับว่าผลงานด้านศิลปะของน้องช้าง
บนะ สวัสดีครับผม